สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวเจ้าชุดยูกินะครับ เป็นชุดที่เพิ่งออกใหม่เมื่อวันที่ 4 ที่ผ่านมา ก็ เดี๋ยวจะมีรีวิวให้ดูนะครับผม ก็ลองดูได้เลยครับ ใน 1 กล่องก็จะมีอยู่ 15 ซองนะครับ 1 กล่องจะมี 15 ซอง และ 1 ซองก็จะมีอยู่ 5 ใบ เดี๋ยว จะตัดทีละ 3 ซองครับเพื่อความรวดเร็ว ซองแรกนะครับ โอ้ นักดาบในตำนานเลเวล 7 นะครับ บูอาย ซองที่ 3 นะครับ ซองที่ 4 ครับ โอ้ สุสานบูอาย ซองที่ 5 เพิ่งออก super rare ใบเดียว ซองที่ 6 ไปแล้วนะครับ โอ้ Shining Blue Eye มาง่ายๆเลย โอ้ Blue Eye Ultimate หาง่ายมาก กาเจ็ต เยอะมาก รับรองได้เล่นจอมเวท เลเวลแน่นอนครับ ชุบ โอ้ ได้ super rare อีกใบหนึ่งแล้ว มี VWXYZ โผล่มา เปิดไป9ซองแล้วนะครับ ระดับเลเวล5 Shining ได้ ultra rare จอมเบ้นะครับ ตัวใหม่ เป็น ultra rare ครับ เปิดไป 12 ซองแล้วครับ เหลือ 3 ซองสุดท้าย ชุบ ได้ super rare อีกใบหนึ่ง เหลือ 2 ซองสุดท้าย เรทน่าจะครบ โอ้ เวทบูอาย กับ super rare โดยสรุปแล้วถ้าเราเปิดยกบล็อก ก็จะมี super rare 1ใบ 2ใบ 3ใบ แล้วก็จะมี ultra อยู่ 2ใบนะครับ ตามนี้ โอเค ขอบคุณครับสำหรับการรับชม